มีใครรู้จักเครื่องบินที่ไม่ว่าไปไหนก็ทำกระจกบ้านเขาแตกไปหมด อย่างเครื่องคอนคอร์ดไหมครับ คอนคอร์ดคือเครื่องบินในตำนานของฝันใครหลายคน เพราะเป็นเครื่องบินพาณิชย์ลำเดียวที่สามารถบินได้ด้วยความเร็วเหนือเสียง และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 2,179 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงไม่เห็นเครื่องบินลำนี้อีกแล้ว มาลองดูกันครับ บริษัท British Airways ของอังกฤษและ France Air ของฝรั่งเศส ได้ร่วมกันศึกษาวิจัยถึง 7 ปี จึงผลิตคอนคอร์ดต้นแบบออกมาบินได้ ในวันที่ 2 มีนาคม 1969 จากนั้นก็ทดสอบและพัฒนาอีก 4 ปี จึงได้ผลิตเครื่องแรกออกมาทดลองบินในวันที่ 6 ธันวาคม 1973 รวมเวลาในโครงการนี้ถึง 13 ปีเต็ม ใช้เงินมหาศาลและผลิตออกมาทั้งหมด 20 ลำ เป็นเครื่องที่ใช้ในการพัฒนา 6 ลำ และเครื่องในการบินพาณิชย์ 14 ลำ ส่วนหัวปลายจมูกแหลมนั้นสามารถปรับองศาลงได้ 12.5 องศา ในเวลาขึ้นลงเพื่อให้นักบินสามารถมองเห็นรันเวย์ได้ แม้คอนคอร์ดจะมีข้อดีหลายอย่าง แต่ก็มีข้อเสียหลายอย่างเหมือนกัน ด้วยความเร็วเหนือเสียงยังทำให้เกิด sonic boom ซึ่งดังมาก คอนคอร์ดจึงใช้ความเร็วเต็มที่ได้เฉพาะบินเหนือมหาสมุทรเท่านั้น แต่ก็ยังมีบ้างที่กระจกบ้านแตกเพราะ sonic boom และด้วยห้องโดยสารลักษณะคล้ายหลอดแคบๆ ที่สามารถบรรจุผู้โดยสารได้เพียงไม่เกิน 128 คน และปริมาณการใช้เชื้อเพลิงต่อผู้โดยสารเท่ากับ 4 เท่าของเครื่องบินจัมโบ้ รวมไปถึงอุบัติเหตุของคอนคอร์ดจนทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งลำต้องเสียชีวิตนั้น และปัญหาอีกหลาย ๆ อย่าง เลยทำให้ในที่สุดบริษัท British Airways และ Air France ก็ตัดสินใจที่จะไม่แบกรับค่าดูแลรักษาคอนคอร์ดที่เป็นจำนวนเงินสูง เลยยกเลิกการใช้คอนคอร์ดบินทั้งหมดในปี 2003 เป็นยังไงบ้างครับ มีใครอยากบินเครื่องนี้ก็บอกกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และตอนนี้ผมมีช่องทางติดตามทาง YouTube และ Instagram ใน bio นะครับ บ๊ายบาย